ขนมที่สั่งได้แล้วค่ะ
วันนี้วันเกิดลูกนะเอาไปกินกับเพื่อนๆกัน
ได้ค่ะพ่อ
ตอนเย็นนะพ่อจะนั่งรอตรงนี้หลังเลิกเรียนนะ
โอ้ยรู้แล้วนะพ่อ
อะไร
หนูเห็นเพื่อนเขาซื้อลิปสติกรุ่นใหม่อ่ะ
โอ้
หนูอยากได้บ้างอ่ะพ่อ
โหซื้อไปเยอะแล้วนะเนี่ย
โอ้ยหนูเห็นเพื่อนเขามีหนูก็อยากมีบ้างอ่ะ
เหรอ
2,000ก็แค่นี้เอง2,000หมดแต่ช้าอยู่ได้ ไปแล้ว
อ้าวเลิกเรียนแล้วเหรอ
ค่ะ
อ้าวหนูไปมานั่งกันที่
พ่อคะหนูซื้อเสื้อมาฝากค่ะ
อ้าวหนูเอาเงินที่ไหนมาซื้อล่ะ
ก็ลิปสติกไม่สวยหนูก็เลยไม่ได้ซื้อค่ะ
อ้าวกินซะนะลูก
和从前一样，牵你温暖手掌，可是你不在我身旁，托清风捎去安康。时光，时光慢些吧，不要再让你变老了。我愿用我一切换你岁月长留。一生要强的爸爸，我能为你做些什么？微不足道的
พ่อแล้วพ่อกินหรือยัง
กินแล้วลูกรีบๆกินนะลูกเดี๋ยวพ่อจะไปซื้อน้ำให้
谢谢你做的一切
เจ้าของร้านขอน้ำขวดนึง
我们的家，总是竭尽所有把最好的给我。我是
นี่ค่ะ น้ำที่นี่ฟรีค่ะ
โหเจ้าของร้านขอบคุณมากนะครับ
อ่ะฉันให้สุขสันต์วันเกิดนะ
ขอบคุณค่ะ
才会让我流连忘返，不想远走。有你在的地方，那就是尽头。多想安静陪在你左右，就让所有美好与你。